เจื้อยแจ้ว น้องกวิน หนุ่มน้อยช่างคุย อารมณ์ดีขี้อ้อน คุยกับคุณปู่ แม่ริต้า และพ่อกรณ์ น้องกวิน เด็กชายอัศวินเจนเซ่นณรงค์เดช ลูกชายสุดหล่อของพ่อกรณ์และแม่ริต้า ที่ตอนนี้ขึ้นแทนเป็นทายาทซุปตาตัวน้อย ขวัญใจแฟนคลับพี่ป้าน้าอาเป็นที่เรียบร้อยค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคลิปวิดีโอที่แม่ริต้าโพสต์ไว้ในอินสตาแกรมเผยให้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักระหว่างน้องกวินกับคุณปู่และคุณพ่อกรณ์ที่คุยกันอย่างสนุกสนานอารมณ์ดีสุดๆ ไปรับชมคลิปนี้กันได้เลยค่ะ
อ๋อเหรอครับ เรื่องเป็นอย่างนั้นเหรอครับ
อืม อืมโอเคลูก
อ๋อ เหรอครับ
นะโอเค
อ๋อ
อืม
อ๋อ
อาการมันเป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับ อืม
เหรอครับยิ้มให้หม่ามีได้ไหม เอ๊ะ หม่ามี love you อ๋อ
อ๋อโอเค โอเค
อ๋อเหรอครับ
โอเคพ่อเข้าใจลูกพ่อเข้าใจ
อ๋อแต่หม่ามีรักลูกมากเลยนะครับ รักกวินมากเลยครับ อะไรนะ <laughs> อ้าวเหรอครับ จริงเหรอ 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 จริงเหรอครับ โอ้โห
อืม โอเค
โอ้โห
ใจเย็นลูกใจเย็น
เขินมามีเหรอหรืออะไร
ใจเย็นลูกใจเย็นนะ
เขินมามีเหรอครับโอ้ เขินมามีเหรอครับหรือว่าอะไรครับ Hi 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 เขินมามีเหรอครับใช่ไหม <laughs> Hi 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 I love you
จะเอ๋ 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 จะเอ๋จะเอ๋เย่เย่เย่
กับคุณปู่ใหญ่เลยเหรอครับ
ไหนครับ
โอ้
ไหน
กับคุณปู่เหรอครับ
กับไหนครับ
ไหนครับ
ใช่เปล่าครับ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย